เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้า Rimuru Godly กันนะ แต่ก่อนอื่นก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเอ็มคนเดิมเหมือนนะครับนะซึ่งคลิปในวันนี้นะเราก็อยู่กันกับเกม Anime Last Stand กันอีกแล้วนะ เออ เจก็แหละนะคนอื่นเขาก็น่าจะทำกันไปหมดแล้วเนาะมีกูเนี่ยเพิ่งมาทำนะเออซึ่งเขาบอกไว้ก่อนนะเราจะพยายามทำให้ครบทุกตัวนะแต่ว่าไอ้ไซมอนเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำนะเพราะว่าไซมอนเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่กูมองแล้วว่ามันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะแต่อาจจะทำริมูรุ ไอซามัสไอไอแล้วก็ไอเนี่ยไอมิราเคิลแล้วก็เจ้าเวสเกิลอะไรพวกนี้นะแต่ว่าไซมอนอาจจะไม่ได้ทำนะเพราะว่ามันดูไม่ค่อยมีความน่าสนใจอะไรขนาดนั้นนะเออซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูเจ้า Rimuru Godly ก่อนละกันเนาะก็สำหรับ stat ของเจ้า Rimuru Godly ก็จะเป็นประมาณนี้นะในเกมชื่อว่า True Dragon วงเล็บเป็น God นะเป็นตัวละครระดับ Godly เนาะเป็นไฮบริดเนาะก็คือวางปุ๊บตีแอร์เลยนะแล้วก็มีธาตุเป็น Perfect Seal เนาะก็คือชนะทุกธาตุนั่นเองนะเป็นตัวตีกายภาพเนาะมี buff สุดตึงอย่างกริชนั่นเองนะแล้วก็มีอ่าไอ้นี่เป็น Glorious นะหรือว่าถ้วยทองนั่นเองหรือว่าตามที่แปดสิบห้า stat เป็น Triple S สามช่องนั่นเองอัพสูงสุดได้ที่สิบเอ็ดขั้นนะเออ ส่วนเรื่อง skill ability อะไรพวกนี้เราอาจจะไม่ได้ขอเจาะลึกมากมายนะเพราะว่ามันยาวนะขี้เกียจอ่านนะเออเราอาจจะใส่เป็นแบบว่าแปลภาษาไทยให้นะแต่อาจจะอ่านให้คร่าวๆแล้วกันเนาะเออโซไม่ได้ใส่นะก็ต้นไม้ระบบไปยัง อ่าระบบเป็นต้นไม้ของ damage นั่นเองนะเอออ่าเรื่องของโมเดล โมเดลเจ้า Rimuru Godly ก็จะเป็นประมาณนี้นะไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่นะเออ ถ้าตรงปกอ่ะน่าจะเท่กว่านี้นะประมาณนี้โมเดลโดยรอบๆนะอันนี้คือข้อดีคือสามารถดูรอบๆโมเดลได้เนาะเอออ่ะเดี๋ยวลองลองใส่ cosmetic ดูนะอ่ะ cosmetic ของเจ้าริมูรุก็จะเป็นประมาณนี้นะถามว่าเท่ไหมไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เนาะนั่นแหละนะแล้วก็มันมีร่าง shiny เนาะซึ่ง shiny เนี่ยก็เป็นร่างกระต่ายนะซึ่งกูไม่แน่ใจนะว่าร่าง shiny เนี่ยมีคนได้หรือยังนะแล้วก็มันมีจริงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะเออนั่นแหละนะโดยวิธีการได้เจ้า Rimuru Godly เนาะก็ให้เราทำการไปเล่นเจ้า Coronation นะ Coronation เนี่ยมีโอกาส drop ริมูรุร่าง Ultimate เนาะเออการันตีสิบห้าครั้งเนาะหรือว่าสามารถเปิดได้ที่แคปซูลของ Halloween Part สองนะ มันก็มีโอกาส drop ริมูรุเนาะหรือว่าตรง Summon Part สองนะก็มีโอกาส drop เป็นริมูรุเหมือนกันนะแต่กูมองว่าเปิดแคปซูลน่าจะคุ้มกว่านะได้ของอย่างอื่นด้วยเนาะแล้วก็ทำ quest Godly ทั่วๆไปเลยนะก็กดที่ quest ไปที่ Godly Trial แล้วก็มาที่ริมูรุเนาะแล้วก็ทำ quest ตามนี้เลยนะซึ่งริมูรุเนี่ยเป็น Godly ที่ทำง่ายนะ quest ก็ทำค่อนข้างที่จะง่ายนะเออ ก็โอเคประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับการเกริ่นนะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าเนาะว่าเจ้า Godly Rimuru เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็โอเคนะเราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะว่าสำหรับเจ้า Rimuru Godly เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ซึ่งเราเนี่ยได้มาดูในโหมดของเป็นอีเวนต์ใหม่เนาะหรือว่าอีเวนต์ฮาโลวีนใหม่นั่นเองนะเออก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกันเนาะซึ่ง Rimuru เนี่ยค่าวางอยู่ที่ประมาณ สี่พัน นะก็เดี๋ยววางกันเลยละกันเนาะ อ่าวางตรงนี้ปึ๊บ damage ต้นจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ล้านหนึ่งแสนเนาะแล้วก็ระยะเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดสอง cooldown เนี่ย สองจุดสามสอง วิเนาะแล้วก็อันนี้อัตรา cri เนี่ยอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ damage cri เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองเนาะวางปุ๊บก็มี skill ขึ้นเป็นประมาณนี้เลยนะเออเราอาจจะไม่ต้องเจาะลึกอะไรมากมายก็ได้นะเพราะว่า เอ แอล เอส เนี่ย damage มันเวอร์อยู่แล้วนะเอออ่ะแอนิเมชันอันนี้ก็เป็น grid เนาะ เป็นการหมุนตัวเนาะแล้วก็โยนลูกบอลไปนะ ปุ่มอ่ะประมาณนี้นะสำหรับท่าแรกก็เดี๋ยวอัพไปก่อนแล้วกันปุ่ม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  อ่ะท่าต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่ากรูโทนี่นะเออกรูโทนี่เนี่ยใช้เงินอัพ สี่หมื่นห้าพัน เนาะกรูโทนี่เนี่ยเหมือนจะเป็นการยิงลำแสงนะ หมุนตัวยิงลำแสงนะ แต่ลำแสงพี่แกสั้นสั้นดู ดูสั้นมาก โอ้โห มันสั้นจริงๆเว้ยลำแสงมันอะดู เปี้ยง เปี้ยงโอ้โห แอนิเมชันนะ อืมเป็นการหมุนตัวนะเหมือนท่าแรกเลย แต่คราวนี้เป็นการหมุนตัวแล้วยิงลำแสงออกไปนะเอออ่ะเดี๋ยวอัพต่อแล้วกันเนาะขั้นต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า Void Flame นะใช้เงินอัพ หนึ่งแสนห้าหมื่น อ่ะขั้นนี้ตีแบบ Full เอ โอ อี เนาะอ่ะ Void Flame ก็ท่าแอนิเมชันเหมือนเดิมเลย หมุนตัว แต่ว่าคราวนี้จะมีเป็นไฟพุ่งออกมาจากพื้นนะแต่ว่าไม่เท่เลยเพราะว่าคุณดูเอฟเฟกต์ไฟมันเล็กมาก อืมเอฟเฟกต์ไฟมันเล็กจริงๆนะเออดู อ่ะเดี๋ยวอัพให้ตายเลยปุ่มปุ่มอืมประมาณนี้ มันจะเคลียร์บอสไม่ตายด้วยนะเฮ้ยแต่บอสเลือดไหลไวอยู่นะ โอเคทันนะ อ่ะประมาณนี้ ก็อันนี้คือ stat ที่อัพเต็มเนาะ damage ที่ประมาณ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด นะระยะในที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ cooldown เนี่ย หนึ่งจุดแปดห้า นะแล้วก็อัตรา cri เนี่ย สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ damage cri หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์อันนี้รวมกับ damage บูมาแล้วนะเออเนี่ย damage ของท่าเนี้ยบูมานะ อ่ะเดี๋ยวลองวางไอดอลดิไอดอล buff ใกล้ๆดิพอ buff ไอดอลปุ๊บ damage ก็จะเป็นหนึ่ง billion นะเออ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูแต่ละ skill กันดีกว่าเดี๋ยวเราจะให้จอนนี่ช่วยละไม่งั้นน่าจะไม่ผ่านอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูแต่ละอันเลยด้วยกันเนาะอันแรกเป็น form select เนาะอันดู passive ก่อน passive อันแรกเนี่ยเป็น manipulation skill เนาะ อ่า so เนี่ยตามเนี้ยเออเดี๋ยวขึ้นแปลให้แล้วกันเนาะ เราไม่อ่านทีละตัวแล้วกันมันยาวเนาะ อ่ะต่อไปก็เป็น magic skill ก็ตามนี้เลยเดี๋ยวจะขึ้นแปลไว้ให้ ต่อไปก็เป็น Advanced Combination ตามนี้เลยปุ๊บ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 ต่อไปเป็น Advanced Skill Effect ก็ตามนี้เลยนะเออแต่เราจะขึ้นแปลไว้ให้แต่ละตัวเนาะเอออ่ะเดี๋ยวเรามาทำร่างที่เราไปเรียนรู้มาจากในไลฟ์ดีกว่านะเออ ก็เป็นร่างที่เราเรียนรู้จากไลฟ์มาจริงๆนะเออคุณเทพกล้องเนาะเขาบอกแล้วว่าให้เราทำการกด Form Select ก่อนปุ๊บแล้วก็ให้เราเลือกเป็น True Dragon God ปุ่มอ่ะพวกนี้ก็จะเปลี่ยนไปเนาะก็จะมีหลอดอันนี้ขึ้นมานะเออแล้วก็พี่แกบอกว่าหลังจากนี้ให้เราทำการกด True Dragon นะแล้วก็ให้เราทำการไปกินตัวละครเว้ยเพื่อให้หลอดตรงนี้มันเต็ม กด True Dragon แล้วเลือกไปที่จอห์นนี่นะปุ๊บ อ่ะหลอดก็จะเต็มแล้วก็วางจอห์นนี่กลับมาด้วยไม่งั้นอาจจะแพ้ได้นะหลังจากที่เจ้า Rimuru Godly เนี่ยหลอดเต็มหนึ่งล้านนะพอถึงขั้นนี้เนี่ยต่อไปเนาะเราต้องทำการ กินเพื่อนเราตามธาตุนะเออก็คือธาตุเนี่ยมันจะมีตามนี้เลยนะไฟน้ำธาตุไม้ธาตุมืดธาตุแสงเนาะก็ให้เราทำการเลือกเป็นธาตุไฟก่อนละกันนะแล้วก็จะได้เป็นวงๆมาอย่างนี้ให้เราเลือกคลิกไปที่ตัวละครนะ ปุ่ม มันก็จะเปลี่ยนธาตุเนาะหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราทำการกดที่ริมูรุนะแล้วก็เลือกเป็นกรูโทนี่นะ ปุ๊บแล้วก็ให้เราเลือกเป็นอัลลี่นะปุ๊บ แล้วก็ให้เราเลือกตัวละครที่เราเพิ่งเปลี่ยนธาตุเมื่อกี้เนาะปุ๊บ แล้วก็ให้ทำการกด confirm ไป ปุ่ม แล้วเสร็จแล้วก็ทำอย่างเงี้ยให้ครบทุกธาตุนะเออ อ่ะใช้บูมาได้แหละง่ายสุดแล้ว อ่ะเดี๋ยวรอรอ cooldown เรากดเล่นคูณสามเพื่อความรวดเร็วแล้วกันนะก็ให้เราทำการกดเป็น Reality Warping นะแล้วก็เลือกเป็นธาตุน้ำเสร็จแล้วเลือกไปที่ตัวละครที่เราอยากจะให้มันกินนะแนะนำเป็นบูมาแล้วกันเนาะปุ๊บ อ่ะมันก็จะขึ้นประมาณนี้แล้วก็ให้เรากดที่ริมูรุอีกรอบนึงแล้วก็ให้เรากดเป็นกูโทนี่ปุ๊บ กดเลือกแอลลี่แล้วก็กินบูมาเข้าไปปุ๊บ อ่ะแล้วก็เหมือนเดิมนะวางบูมาไปไม่ต้องอัพอะไรนะ แล้วก็ทำอย่างเงี้ยให้ครบทุกธาตุนะเมื่อกี้เป็นธาตุน้ำนะก็เดี๋ยวเรารอ Reality Warping เนาะอ่า Reality Warping Nature ธาตุไม้แล้วก็กดที่บูมาปุ๊บ แล้วก็กดที่ริมูรุ กูโทนี่ แอลลี่แล้วก็บูมาแล้วก็ confirm ไป ก็อีกสองธาตุนะก็ครบแล้วอ่า Reality Warping ธาตุมืด บูมา อ่าริมูรุกูโทนี่แอลลี่บูมาปุ่มโอเคก็เหลือธาตุแสงเนาะปุ๊บแล้วเจอ Warping Light แล้วก็บูมา อ่าริมูรุกูโทนี่ แอลลี่แล้วก็บูมา ปุ่มก็หลังจากที่เรากินไอ้ Reality Warping เนี่ยครบทั้งห้าธาตุเนาะอ่า Reality Warping เนี่ยก็ถ้ากดครบทั้งห้าธาตุแล้วเนาะพอเรา Reality Warping แล้วก็ทำการกินเนี่ยครบห้าธาตุแล้วเนาะให้เราไปกดที่ Skill Crafting นะแล้วก็คราวนี้ไม่ต้องคิดอะไรเว้ยแชทกดแม่งทุกอันเลยปุ่มปุ่มอันนี้จากที่เขาบอกมานะกดไปเลยไม่ต้องอ่านอะไรหรอกกดไปเลยปุ่ม กด Skill Crafting แล้วก็กดไป Skill Crafting แล้วก็กดไปธาตุอะไรขึ้นมาก็กดกดไปให้หมดเลยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกดให้หมดนะ กดให้หมดเลย skill crafting ถ้าอะไรขึ้นมาก็กดให้หมดปึ๊บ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 แล้วก็ปึ๊บหมดยัง โอเค หมดละ หลังจากที่เราทำการกด skill crafting หมดแล้วใช่ไหมให้เรามากดตรงนี้ต่อเว้ย Azathoth นะ เมื่อทำการกด Azathoth เนี่ย มันจะทำการ sacrifice ทุกตัวละครที่เราเอามาทั้งหมดนะ เออ เนี่ย ตอนนี้เราเอามาแค่ สาม ตัวนะ ไม่รวมริมูรุเนาะอ่ะเดี๋ยวลองกดดู Azathoth ปุ้ม พอกด Azathoth ปุ๊บ ตอนนี้ damage จะเด้งเป็นที่ สิบเก้าจุดสาม นะ จริงๆเนี่ยถ้าเอามาครบทุกตัวเนี่ย damage จะสูงสุดถึง สามสิบ billion ได้เลยนะ อาจจะมากกว่านั้นด้วยนะ เออ แต่ว่าเราจะไม่สามารถวางตัวอื่นได้แล้วนะ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็พี่เกเนี่ยก็จะมีไอเนี่ย dot อะไรไม่รู้เต็มเลยนะ แบบเต็มอ่ะแบบเต็มอ่ะ เต็มหลอดแบบพุ่งทะยานขึ้นเต็มเลยนะ เออ เนี่ยตอนนี้ damage พุ่งเป็น ยี่สิบ billion แล้วนะ เออ แล้วก็ริมูรุเนี่ยสามารถ summon ได้เลยนะ เห็นไหมดู แต่ว่าเหมือนริมูรุเนี่ยจะมี bug ของเรื่องของการ summon อยู่นะ เพราะว่าบางตาเนี่ย อา summon ของริมูรุเนี่ยมันจะค้างตามทาง แล้วมันก็จะมากองกัน อ่ะเช่นแบบนี้ บางครั้งเนี่ยมันจะกองกองตรงฐานเรา แล้วมันจะทำให้เกม lag มากๆ ก็นั่นแหละเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้าริมูรุนะเราขอไม่เจาะลึกอะไรมากมายเนาะเพราะว่าเราไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นนะเออขอดูเป็นร่างคร่าวๆแล้วกันเนาะแต่ถ้าสมมติว่าทำตามนี้ได้เนี่ย damage ก็จะพุ่งเป็นประมาณนี้เลยนะ เราอาจจะไม่ได้ดูร่างอื่นเนาะเออ ก็นั่นแหละเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้า Rimuru Godly นั่นเองนะ ก็โอเคนะ จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการดูเจ้า Rimuru Godly นะ ก็อย่างที่บอกไปเนาะเราอาจจะไม่ได้เจาะลึกขนาดนั้นนะ ต้องขอกราบอภัยจริง ๆ นะเออเพราะว่าหนึ่งมันเป็นเรียงความ Tower Defense นะ แล้วก็กูขี้เกียจอ่านด้วยเนาะสองนั่นแหละก็คือข้อหนึ่งนั่นแหละนะเออมันขั้นตอนเยอะนะ แล้วก็เราอาจจะไม่ได้เจาะลึกอะไรขนาดนั้นต้องขออภัยจริง ๆ เนาะถ้าคุณอยากดูเจาะลึกขนาดนั้นจริง ๆ อาจจะไปดูช่องอื่นได้นะ เพราะว่ามีคนที่ทำก่อนหน้าเราไปเยอะมากๆแล้วนะ แล้วก็ต้องขอกราบอภัยจริงๆนะครับผมแต่ก็ขอบคุณทุกคนนะที่ยังเข้ามาดูช่องเรานะเออก็แหละประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้า Rimuru Godly นะเออซึ่งคลิปหน้าเนี่ยน่าจะเป็นท่านไอกับอาบิโดนะ นี่ก็เป็นท่านไอกับอาบิโดนะสำหรับใครที่อยากจอย Discord เราสามารถจอยได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะเออก็แหละประมาณนี้ละกันไปแล้ว bye.